สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคนเล่นรถเก่าชี้เป้ารถสวย Toyota Mighty X สีแดงตอนครึ่งตัวรถสภาพเดิมโรงงานเลยนะครับ สี แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สภาพสวยมากสีเงาเงาฉ่ำๆตัวรถเดิมทั้งคันนะครับ ฝาท้ายสวยๆเลยนะครับ ร่องกระบะสวยสภาพดี เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ สอง แอล แห้งๆเครื่องไม่มีเยิ้มน้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางไกลได้สบายนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ร่องกระบะสวยมากตัวถังรถไม่มีผุเลยนะครับสภาพเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ช่วงล่างดีคัสซีสวยนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับย้ำว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ สภาพภายในเดิมๆโรงงานนะครับเจ้าของดูแลรักษาดีนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะครับเบาะหน้าเบาะหลังแผงประตูยังคงสภาพเดิมโรงงาน สภาพสวยมาก พร้อมเอาไปใช้งานนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมาก ห้องเครื่องเลขเพจเดิมนะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานข้างประตูอยู่ครบหมดนะครับ สภาพนี้ถือว่าหายากมากแล้วนะครับ ในราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ หรือพี่ๆท่านใดกำลังมองหานะครับ คันนี้เหมาะสมมากนะครับสภาพสวยพร้อมเอาไปใช้งานใครสนใจก็เบอร์โทรอยู่ด้าน ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือพี่ท่านใดกำลังมองหารถรุ่นอะไรลองคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับขอบคุณครับ